ขาที่ติดกับหลังทีวีนะครับไว้สำหรับเกี่ยวพวกเงย เราก็มาดูระดับ นะครับ รู้ดับไหม
บอกให้
โอเค แล้วก็เลือกน็อตให้ถูกกับยี่ห้อที่ใช้นะครับ แล้วก็มาวัดเกลียว เป็นน็อตอุปกรณ์พื้นฐานแต่อันไหนที่ลูกค้าต้องใช้เสริมอย่างเช่น ถ้าเกลียวยาวมากแนะนำนะครับอาจจะต้องหาเพิ่มก็คือเรื่องแหวน รอง
อ้าวแล้วเช้าไปไหนอะ
นะครับเพื่อให้ระยะมันได้ ปกติมันจะแถมมาให้สี่ตัว ไม่น่าจะพอก็ซื้อเพิ่มนิดหนึ่งนะฮะ
ไวไฟเสียค่ะ
วีเชปโอเค